ให้โลหิต ให้ชีวิต ให้ประจำ บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์ ร่วมกับกาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จัดโครงการบริจาคเลือดเพื่อต่อชีวิตให้กับคนอื่นนะครับ ภายใต้โครงการให้โลหิต ให้ชีวิต และให้ประจำ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ทางเราได้ จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อที่จะ ร่วมรับบริจาคโลหิตให้เป็นคลังของเลือดนะครับ ไว้ให้ต่อชีวิตกับบุคคลอื่น อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ รอบนี้ไม่ทันรอบหน้าก็อยากให้มาร่วมบริจาคด้วยกันนะครับ เพื่อบุญเพื่อกุศลจะส่งต่อถึงตัวท่านเอง รอบนี้นะครับก็ต้องขอบคุณหลายหน่วยงานนะครับที่ได้เดินทางมา ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของสมยงคาร์เซ็นเตอร์เอง เจ้าของบริษัทเอง ลูกๆจากโรงเรียนเตรียมพัฒน์พร้อมทั้งพาร์ทเนอร์ของสมยงคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้ก็ได้มาร่วมบริจาคกันนะครับ ขอบคุณในความใจบุญของท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง กิจการเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีแต่ความสุขนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรัตน์ องงามครับ
ผมวิศวัตรด้ามผมครับ
ครับผมบริจาคเลือดมา1ครั้งครับ
ผมก็หนึ่งครั้งเหมือนกันครับครั้งแรกเลย
ครั้งแรกนะครับก็ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ ก็คือขอให้แค่ทุกคนเขาปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงก็พอครับผม
ครับผมเหมือนกันครับขอบคุณครับ
ผมทั้งคู่ถ้าเกิดมีโอกาสนะผมทั้งคู่ก็จะขอบริจาคเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะครับผมมาบริจาคเลือด ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองนะ สำหรับผมนะก็ครั้งที่ 7 แล้วนะครับผมครั้งที่ 7 ก็รู้สึกว่าก็ ดีนะครับผมมีความรู้สึกดีมากนะรอบนี้ก็มีของมาให้ด้วยก็ครั้งที่ 7 ก็น่าจะได้พระได้พากลับบ้าน 1 องค์นะครับผมสำหรับใครที่อยากบริจาคเลือดบริจาคเลยนะครับผม เลือดของคุณอาจมีประโยชน์กับอีกหลายๆคนนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็มาทำบุญนะคะ บริจาคโลหิตนะคะ ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์ค่ะนะคะ ก็บริจาคมาแล้วทั้งหมดครั้งนี้รวมเป็นครั้งที่ 8 แล้วค่ะนะอีกไม่กี่ทีก็ 10 ครั้งแล้วนะคะ ก็รู้สึก ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาร่วมทำบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาบริจาคเลือดนะครับ ครั้งนี้ส่วนตัวผมเองก็จะเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะครับ ก็ความรู้สึกก็ดีใจนะครับ เพราะว่า 1 คนให้หลายคนได้รับนะครับ ก็เป็นการถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่อีก 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวก็รอดูครั้งต่อไปอีกทีนึงนะครับ ว่าจะมาอีกเดือนไหนนะครับ ก็พร้อมจะบริจาคตลอดนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาบริจาคเลือดนะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ สาขาโนนหงทองนะคะ ครั้งนี้บริจาคเลือดจะเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ ปกติดีค่ะตอนนี้ <laughs> อยากให้ทุกคนมาร่วมบริจาคเลือดด้วยกันนะคะ
วันนี้ก็มาบริจาคครั้งที่ 6 แล้วนะครับผม เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรอเอาเข็มขัดให้ได้นะครับ หรือเปล่านะ <laughs> วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ คนเยอะมากเลย ก็ ความรู้สึกก็ดีครับวันนี้เหมือนได้มาทำบุญด้วยนะครับได้บริจาคให้กับ ผู้ที่ขาดเลือดแล้วก็จะได้ ส่งเสริม บริจาคเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่รู้จะอะไรต่อแล้วครับ
ให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำนะครับ วันนี้ก็บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์ร่วมกับ Q Auto Car แล้วก็สภากาชาดไทยนะครับ วันนี้เป็นวันทำบุญใหญ่ของครอบครัวเรา ปีนี้นะเป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับ รอบแรกของเราเดือนมกราเนาะเฮีย
ค่ะ
รอบนี้เดือนมิถุนายนนะครับ รอบแรกเป็นเดือนเกิดของท่านประธานบริษัทนะครับ รอบนี้เป็นเดือนเกิดของท่านรองประธาน หรือคุณแม่ของผมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้มีหลายหน่วยงานนะครับ มาบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือให้กับผู้ที่ต้องการเลือด ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเนาะวันนี้มีเลือดครบทุกกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องๆโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒน์นะครับ แล้วก็ขอบคุณ พาร์ทเนอร์ทุกหน่วยงานนะครับ วันนี้เราได้เลือดหลายถุงมากๆ รับรองว่าช่วยได้หลายชีวิตแน่นอนนะครับ วันนี้มาทำบุญใหญ่เนาะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมบริจาคเลือด บริจาคโลหิต แล้วก็ทำบุญกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศกันครับ
ค่ะ